ถ้างั้นแม่จะไปต่อแล้วนะ
ไปหาเล่นอีกก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ร้านทะเลไอยรานะสาขากาฬสินธุ์นี่ พิกัดก็คือตรงนี้จะเป็นเส้นโรงพยาบาลเนาะตรงไปเป็นโรงงิ้ว อยู่ตรงกระปุกเงินนี่เองนะ ร้านเขาจะขายพวกอาหารทะเลนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เป็นแบบสดๆเลยค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวพาไปดู มีห้องแอร์ด้วยนะ โอ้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  ปลาฉลาม <laughs> ค่ะ เจ้าของร้านบอกคือฉลามกบมี ปลาเก๋าด้วย โอเค ก็คือแบบเป็นๆเลยนะทุกคนทุกอย่าง บรรยากาศร้านนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ทีมงานผู้ชักชวนนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ ร้านเขาอยู่ทุกวันพุธสัปดาห์ที่2และ4ของทุกเดือนจ้ะ บรรยากาศร้านโอเคเลยนะ ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูเมนูต่างๆเนาะ ราคาอาหารที่นี่นะคะ ได้ค่ะ คือที่ร้านเนี่ยเขาใช้ของสดของเป็นหมดนะทุกคนซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเทียบกับราคาที่เป็นของเป็นอะ มันไม่ได้สูงมากจนเวอร์อะไรเพราะว่าการขนส่งมาทางบ้านเราอีก
ใช่ใช่
มันไม่ได้ขนง่ายเนาะแล้วอาหารเนี่ยด้วยความที่มันเป็นของสดอะของเป็นอะ รสชาติมันก็จะดี กว่า พวกที่ฟรีซมาหรือน็อกน้ำแข็งนะคะ นี่ เครื่องดื่มต่างๆจ้า ตอนนี้ก็รออาหารนะทุกคนก็คือนี่มีห้องแอร์นะ ที่ร้านเขาจะทำห้องแอร์ไว้3ห้องนะคะทุกคนก็คือเป็นส่วนตัวดี
เป็นส่วนตัวห้องใครห้องมัน
ห้องใครห้องมันก็เลิศเลยไม่
หม้อนี้ก็จะเป็นแกงเหลืองหน่อไม้ดองไข่ปลาริวกิวนะคะ อยากบอกว่าเครื่องแกงของเขาเนี่ยมันเด็ดมากๆเลยค่ะทุกคน ถึงเครื่องแกงใต้จริงๆมีความเผ็ดร้อนที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ไข่ปลาริวกิวก็ดีค่ะ สดไม่คาวเลย หน่อไม้ดองก็ดี ตัวน้ำแกงเนี่ยก็มีความข้น โอ้โห กินกับข้าวสวยเนี่ย เลิศมากๆเลยค่ะ
ร้อน
อืม
อืม อร่อย
น้ำจิ้มซีฟู้ดของที่นี่จะเป็นสูตรที่น่าจะผสมขิงนะ เพราะว่าแม่ได้กลิ่นขิงอ่อนๆค่ะทุกคน ส่วนปลาอินทรีแดดเดียวทอดเนี่ยอยากบอกว่าดีมากอีกแล้วค่ะ เพราะว่าตัวปลาอินทรีของเขาเนี่ยไม่เค็มนะคะ น้ำราดที่ให้มาจะหอมซีอิ๊วแล้วก็หวานอ่อนๆ กินแล้วตัดกันเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ แนะนำให้สั่งเลยจ้า ตัวนี้ก็จะเป็น กุ้งมังกรนะคะ เราสั่งแบบทอดพริกเกลือมาเนาะ ก็คือตัวใหญ่มากได้เนื้อเยอะนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยที่เด็ดเขาอยู่ตรงพริกกระเทียมพริกเกลือนี่แหละทุกคน มันมาแบบกรอบๆแห้งๆ คือกินแต่พริกกระเทียมก็อร่อยแล้ว แล้วกุ้งเนี่ยก็มีความแบบ สดเนื้อเด้งอร่อยมากๆค่ะ
มาครบหมดเลยหมด
แนะนำอีกแล้วจ้า
สั่งให้มาแม่
อ่า ของแสบเลยเนี่ย
เด้ง อร่อย ค่ะตอนนี้ก็อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วนะคะเช็คบิลมาเท่าไหร่ทุกคน
1,600 บาทค่ะ
1,600 บาท
ค่ะก็ถือว่าส่วนตัวนะเหมือนจะแพงแต่มันไม่แพงเพราะอะไร
อ่า อาหารอร่อยเออ
ใช่
มาก
อาหารอร่อยแล้วมัน
มาก
อร่อยทุกอย่าง
ก็เลยดู ใช่ใช่อาหารเขาสด
ถูกปากเราสุดๆแล้วก็เราเจริญอาหารมากๆเลยวันนี้ข้าวสวยฟาดไปห้าจาน
อืม อืม <laughs> มาสามคนแต่กินก็สวยไปห้า
ใช่
อืม
ถ้ายังไงเนี่ยมีโอกาสอยากให้ลองมากันจริงๆนะคะร้านนี้นะคะทะเลไอยรา
แนะนำเลยแนะนำเลยร้านนี้จริงๆรสชาติถึง
เด็ด
ให้เขาดูสิว่ามันหมดทุกอย่าง
อืม
ใช่
หมดจริง
หมดจริงหมดจริง วันนี้ที่เราสั่งกันสามอย่างเนี่ยเอาจริงๆก็คือมาประมาณสี่คนจะกินพอดีนะ
ๆอื ม
อืม
สามอย่าง
ถ้าสี่คนจะพอดี
เพราะว่าอาหารเขาเนี่ยไม่ได้มาจานเล็กนะทุกคนก็คือมาแบบสมเหตุสมผลสมราคามาก
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยมากถ้ายังไงวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน
อร่อยทุกอย่างจริง
พบกันใหม่คลิปหน้ากับแม่หมีสวัสดีค่ะ
จ้า บ๊ายบาย